คะ
ครับพี่ม่อนพูดถึง SET Future ก่อนแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่า
อ่ะเชิญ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 ค่ะ
เริ่มนิ่งนะครับ ลงมาใกล้ๆบริเวณ 971 นะครับ ที่เรามองไว้วันนี้ลงมาที่มัน 970.7 นะครับ ใครได้ trading long ไปเหมือนเดิมนะครับในแง่กลยุทธ์ก็คือ ดูการดีดตัวแถวๆ980 ก่อนนะครับ จุดถอยเราคือบริเวณ 968 นะครับ ถ้าหลุดต้อง stop loss สำหรับคน trading long รอบนี้นะครับสำหรับตัว future ครับ
อืมโอเค
พอมาดูภาพตลาดนะพี่ม่อน ตัวตลาดเองก็ต้องบอกว่าพวก
ค่ะ
Big Cap นะเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ แต่ว่าตัว small cap เองเนี่ยนะครับโมเมนตัมของการ force sell นะผมคิดว่าเป็นแรง force sell เนี่ยยังมีอยู่นะครับในหุ้นรายตัวพอสมควรเหมือนกัน ก็น่าจะเป็น
อืม
domino effect แหละนะครับของหุ้น ขนาดเล็กนะครับ ขนาดกลางที่ลงมานะครับ รุนแรงก็ทำให้เกิดภาพของการที่มีผลขาดทุนนะครับ ถูก force บ้าง แล้วก็อาจจะกระทบชิ่งไปถึงหุ้น ตัวอื่นๆนะครับ ที่มีขนาดกลางขนาดเล็กก็เป็นภาพของการปรับฐานลงมารุนแรงนะครับนั่นก็ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของตัวการฟื้นตัวเนี่ยนะครับคงต้องมองข้ามไปสัปดาห์หน้านะครับ ว่าเซ็ตเนี่ย พ้นนะครับความผันผวนตรงนี้ไปเนี่ยนะครับจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับโดยรวมผมมองสัปดาห์หน้านะครับ ตัวเซ็ตเองเนี่ยก็ ยังให้น้ำหนักว่าน่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ เพราะแรงขายเนี่ยนะครับมันน่าจะใกล้สะเด็ดน้ำแล้วในเรื่องของตัวประเด็นของเฟดเองก็ตามนะครับ ที่จะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ เราเห็นการปรับ position ของทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ออกมาพอสมควรแล้วนะครับ ตัวเซ็ตเองก็ลงมาที่ระดับ PE ของปีนี้นะครับ ประมาณ 14.6 เท่าละ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับ ที่ SET trade ประมาณ PE 15.2 15.3 เท่าพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเซ็ตสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ น่าจะมีกรอบแนวรับนะครับบริเวณ 1,534 กับ 1,528 จุดนะครับ ส่วนต้านด้านบนเองนะครับ ก็จะมีแนวต้านนะครับที่เรน 1,565 นะครับ กับ 1,570 จุดครับ
ค่ะ คุณกรภัทรถ้าเซ็ตมันถอยมา1,534
ครับผม
1,538
ครับ
ถ้าเราลองลงมาเราต้อง stop ตรงไหนอะ
ตัวไหนนะครับ
เซ็ตที่คุณบอกกรอบถ้ามันถอยมา
future ใช่ไหมครับ
ใช่
future เมื่อกี้ที่เราคุยกันมันก็คือแถวๆ971
ถ้า
เป็น trading long ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าหลุด 968 ก็ต้องหลบไปนะครับ ประมาณ 3 จุดนะครับ
968ต้องจุดถอยเนาะเออโอเคโอเค
ใช่แต่ต้องเร็วนะครับ ก็คือเวลาเราดูเนี่ยนะครับ เราก็นั่งดูถ้าเกิดเอ๊ะถ้ามันหลุดเราก็ต้องปาไปเลยนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละพี่กลัว อืม จ้ะ
ก็ต้องหลบออกมานิดนึงนะครับ
โอเค
ครับผมแต่ว่าโดยรวมเห็นตัว Big Cap มันเริ่มนิ่งแล้ว แต่ว่าพวก small cap เนี่ยยังมีแรง
อ่า ค่ะค่ะ
ปรับ position หรือว่ามีแรง force sell ในบางตัว
ค่ะ
ผมว่าเป็น domino effect นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ในส่วนตัวหุ้นที่พอมีตัวหนึ่งมันลงแรงๆมา floor เนี่ยนะครับมันก็เป็น
ขนาด อืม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 
sentiment เชิงลบต่อตัวอื่นที่ บางคนอาจจะมีผลขาดทุนจากตัวนั้นตัวนี้นะครับแล้วถูก force ออกมานะครับ
อ่าฮะ
เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าในตลาดเราเนี่ยมีเรื่องตัว
อ๋อ
margin นะครับ เล่นกันพอสมควรเหมือนกันครับ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
ครับ
แล้วตัวอื่นล่ะคะคุณกรภัทร
ตัวอื่นนะตัวที่เราคุยกันเมื่อเช้านะครับ PTC ก็นิ่งๆนะพี่ม่อนบวกมาเล็กๆ 0.79 นะครับโดยรวมก็ถือว่า
อืม
ยังเป็นภาพของการออกข้างแล้วก็ sideway up อยู่นะครับแล้วก็ตัว Better World Green ก็ วันนี้ประกาศ COD นะครับก็ราคาหุ้นก็ออกข้างนะครับโมเมนตัมตลาดไม่ค่อยเอื้ออะไรอยู่ที่ 2.1 ก็แนวรับที่เดิมนะครับ 2.08 นะครับแนวต้าน 2.2 มันมีหุ้นตัวหนึ่งที่เรา initiate มาใหม่พี่ม่อนตัว SNC นะครับก็ เป็นหุ้นในกลุ่มผู้ผลิต อุปกรณ์นะครับทำความเย็นนะครับทั้งในส่วนตัวแอร์บ้านนะครับแล้วก็แอร์รถยนต์นะครับ
อ๋อ
SNC เนี่ยเราออก initiate เมื่อวานนะครับ
CS Farmer
เป็นวันแรก ก็ให้มูลค่าพื้นฐานที่ 23.1 นะครับ PE ประมาณ 15 เท่า หลักๆเรามองปีนี้นะครับตัวธุรกิจย่อยของเขาเองเนี่ยนะครับน่าจะเจอ break even คือก่อนหน้านี้ 4-5 ปีเนี่ยนะครับมีผลประกอบการ ขาดทุนในบริษัทย่อยเยอะ แล้วปีนี้เป็นเรื่องการ restructure
ชื่อหุ้นอะไรนะ SMC ใช่ไหมฮะ
SNC Former ครับ
อ๋อหุ้นที่พี่ติดมานาน5
ครับ
ปีแล้วล่ะ
นั่นแหละครับพี่มอนก็คือตอนนี้จะเป็นปีที่น่าจะเริ่มฟื้นเพราะว่า
อ๋อมารับหน่อยก็แล้วกัน
บริษัทลูกก็ปรับโครงสร้างอยู่ในช่วงการปรับโครงสร้างนะครับปีนี้เราถึงภาวะต้นทุนเนี่ยลดลงได้
โดนัท
นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกๆที่เราเริ่มแนะนำก็แถวๆเมื่อวาน
อ่า
15 บาท40 15บาท50นะครับที่ออกบทวิเคราะห์
อ่ะช่วยกันเท่าไหร่นะราคาพื้นฐาน
23.1 ครับ PE 15 เท่า
<laughs> อ่ะหุ้นที่ตัวคุณกรภัทรแนะนำมาใหม่รอบล่าสุด
ครับ ครับตอนนี้คือ PE ประมาณ
รู้ไหม
9 เท่าเองพี่มอนของกำไรปีนี้นะถือว่า
โอ้
PE ค่อนข้างถูก
หุ้นตัวนี้พี่กันกับพี่ตามมาเป็นปีแล้วแหละคุณกรภัทรอ่ะโนมุระมาตามมั่งเหอะ
ครับ ครับ ก็จริงๆเป็นตัวที่ผมดูมา ระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าจุดนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่เราจะเริ่มคาดหวังในเรื่องตัวการฟื้นตัวอุตสาหกรรมได้ละใครที่ชอบหุ้นแบบอุตสาหกรรมพ้นจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับก็ลองดูตัวนี้แล้วกัน
ฮะ โลสุดแล้วเนาะตามวัฏจักร
ครับผม ครับผม
เอาใครที่สนใจวันจันทร์ก็เอากันไปเลยเพราะว่า
<laughs>
ราคานี้ upside ถึง 23 บาทจากราคาพื้นฐานใช่ไหมคะ
ครับผม
SNC แสะละ
ครับแต่ก็ผมคิดว่าเป็นหุ้นค่อยๆไปนะคงไม่ได้เร็วนะครับก็อาจจะคล้ายๆคล้ายๆนำยงผมไม่คิดว่าหุ้นพวกนี้จะไปเร็วนะเป็นหุ้นที่
ไม่ได้เร็วโอเค โอเค
ค่อยๆ accumulate กัน
หุ้นปันผลอะเก็บปันกินปันผลมา5 ปีละ
ใช่ครับครับผม
กินกันอยู่นั่นแหละกินปันผลซะอิ่มแล้วหัวเราะ
<laughs> โอเคครับพี่วันครับผม
โอเคแล้วส่วนตัวอื่นๆล่ะคะคุณกรภัทร
ตัวอื่นอ๋อตัวที่ลงแรงนะต้องพูดก่อน
เชิญ
STA เนี่ยเมื่อเช้าที่เราคุยกันว่ามันไม่น่าจะหลุดบริเวณ 20 จุดซึ่งผมบอกว่าเป็นจุดที่ถ้าหลุดจะต้อง stop loss นะครับแล้วมันหลุดนะพี่ม่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเล่นสั้นเนี่ยต้องหลบออกมาก่อนจริงๆผม ค่อนข้างแปลกใจนิดนึงเอ๊ะราคามันลงมาเร็วนะครับ
STA นะ
นี่ ใช่ตัวศรีตรังเนี่ยขณะที่ราคายางที่เราดูเนี่ยนะครับช่วงบ่ายก็ยังคงดีดตัวบวกขึ้นมานะครับตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็น
โอ้ย
domino effect หรือเปล่า
ถล่ม
ในเรื่องของตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่มีแรง force ตัวอื่นแล้วก็ทบชิ่งมาแต่ในแง่ลงทุนเองก็จุดกระชับความเสี่ยงก็
อืม
20.1 นั่นแหละมันหลุดก็ต้องหลบออกมาก่อนบ้างนะครับตอนนี้เองต้องรอดูสัญญาณนิดหนึ่งว่า ตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับมันจะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 18.5 กับ 18 บาทนะครับมันจะนิ่งแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวไหมนะครับใครเล่นกับเทรนก็ต้องกลับไปเหนือ 20.1 อีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะเป็นการกลับตัวขึ้นมานะครับสำหรับตัว STA แล้วก็ดูราคายางประกอบด้วยแล้วกันนะครับถ้าราคายางยังเป็นโมเมนตัมขึ้นอยู่ผมว่าหุ้นเองน่าจะฟื้นตัวได้นะครับเพราะโดยรวมผมคิดว่าราคายางจะขึ้นครับ
ทำไมมันโดนถล่มเลยอยู่ดีๆอ่ะ
ใช่ครับเห็นช่วงท้ายเลยพี่ม่อน
โอ้เคืองนะเนี่ย
ก็ดู
ใครอ่ะ
แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นแรง force sell นะครับคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้
ฟอสเซลทำไมคะอ๋อแบบไปเอา GL แล้วโดนในตัวนี้โอ้ยเกี่ยวกันเนี่ย
โดมิโน ใช่ใช่ อาจจะเป็น domino effect อะไรเงี้ยพี่ม่อนหมายถึง้ว่าเราขาดทุนอีกตัวหนึ่งแล้วมา
โอ ที่คุณกรภัทรบอก
force อีกตัวหนึ่งนะครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
นะครับผม
ว่าโดมิโนมาที่สีตังด้วย
ครับเพราะเมื่อวานก่อนก็เห็นพวก หุ้นตัว small cap หลายๆตัวมันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ
เอสมีตัวหนึ่งโดนกับเขาด้วยบีแลนด์อ่ะเอสโดนไหมล่ะ
ลงแรง ทีแลนด์นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
อ่า ถ้าทาง effect block trade กระโดดออกกันหมดเลย
บีแลนด์ น่าจะเป็นตัว sentiment ตลาดมากกว่าเพราะว่า
อ๋อฮะ
คือถ้า force ต้องแรงกว่านี้นะครับ
เออใช่ใช่
พอแล้วมันหลุดแนวรับบริเวณ
เออใช่ สีตังน่าจะโดน force เปรี้ยงเปรี้ยงมาเลย
ลงหลุดแนวรับ 1.8179 นะครับก็เลยย่อมาจริงๆมันลงมาแนวรับพอดี
อืม
1.75 นะแล้วก็ดึงกลับมา
อืม
1.7 ไอ้ท่านี้นะพี่ม่อนคือ วันสองวันเนี่ยต้องกลับไปยืนเหนือ 1.82 ให้ได้นะครับ
อืมอืม
เพื่อจะเป็น firm ว่าเป็นการปรับฐานเสร็จแล้วแล้วฟื้นตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ 1.75 ไม่ควรย่อหลุดนะครับ
โอเค อืม 1.75นะ
ครับผม
ถ้าทางซื้อกันทั้งประเทศอีกแล้วตอนนี้คุณเอส <laughs> เอสเมื่อไหร่อ๋องเมื่อไหร่
<laughs> ครับผม
อะไรต้องอีกคนน่ะจบเลย
อะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูครับผม
หาหุ้นที่ยังเหมือน ได้ได้
ตอนนี้ช่วงตลาดมัน mid small cap มัน sentiment ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ส่วนทองคำราคาคุณเอสค่ะ คืนนี้มีอีเวนต์ทองคำนะ
ทองคำเมื่อเช้าที่คุยกันก็คือยังไม่ได้ทำอะไรพี่ม่อน
อืมอืมอืม
ผมไม่รอหลังเฟดเลยนะครับแต่โดยรวมคิดว่ามันยังเป็นอยู่ลงแหละแต่ว่ามันไม่น่าจะหลุดแถวๆ1180เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ามันหลุดตรงนั้นมันจะเป็นภาพของการยก low แล้วก็มีโอกาสที่จะ reverse กลับแต่โดยรวมรอ timing ดีกว่านะครับทองคำ
เอาแล้ว ลองมาไม่ได้เหรอ1180นะ
ไม่ยังไม่เปิดด้วยพี่ม่อนต้องรอดูอย่างเดียวครับ
รอดูเนาะ
เพราะทองคำเนี่ยมันเวลาเอฟเฟกของเฟดเนี่ย เขาจะค่อนข้าง มี dynamic เรียกว่าสมมติก็แทกลงอาจจะแรงอาจจะหลุดไปก็ได้นะครับแต่ว่าพอจบแล้วเนี่ยเราจะกำหนดกลยุทธ์ง่ายนะครับเพราะทองคำมันผันผวนตาม
ค่ะ
อีเวนต์หลักๆต่างประเทศเยอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียด